เกม Roblox กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้คือน้ำท่วมแล้วนะคะทุกคนจะทำยังไงดี ไปกินข้าวก่อนแล้วกันเนาะ งั้นเดี๋ยวรอก่อน
Có
นี่ไปแล้วโอ้โห น้ำท่วมทั้งเมืองเลยดูดิทุกคน ดูทุกคนดูดิ กลางร่มกลางร่มกลางร่ม เจ้ากระต่ายไม่เปียกใช่ไหมอ๋อไม่เปียกเลยนะ มีการ ไปเลยไปเลย โอ้โห เจ้าปุ๊กปิ๊กดูสิน้ำท่วมไปหมดเลยเนี่ยเราจะทำยังไง ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โห
Thì đó thì thôi
แล้วก็ หิวข้าวแล้วเนี่ยไม่ได้กินอะไรเลยกินน้ำอาหาร
có mò gì.
ไป โอ้แล้วก็กินร้านอาหารก่อน ไหนอ่ะ ใช่นี้ไหมไม่ใช่ เอาที่สองเลย นี่ ขนมอันนี้แล้วกันเนาะกินดุ้มดุ้ม กินหมดแล้วรีบไปเร็ว ทางไหนวะเนี่ย ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ฟ้าร้องแบบ
Sáng thì đó nữa vô phụ cho ăn sáng.
โอ้ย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 ตายตายตายแล้ว
Thì đó tôi về thì là
โอ้โหท่วมอีกแล้ว โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้ นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย